สวัสดีค่ะ โอ้ เนกาชินชาลากา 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 สุดยอด เพราะทุกคนสุดยอดมาก เป็นไงคะ เหนื่อยไหมคะ ไม่ควรเหนื่อยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวน้องรับหน้าที่นั้นเอง ดีใจมากนะคะ ที่ <laughs> ได้เต้นเพลงนี้นะคะ พี่ๆได้เห็นแล้วว่าตั้งแต่โชว์ที่เปิดมานะคะ พี่ๆได้ร้องเพลงกันไปแล้ว ให้เป็นหน้าที่ของแก้ม ที่ร้องเพลงให้ทุกคนฟังนะคะ ผ่านไปนะคะ วันนี้ดีใจมากตื่นเต้นมากนะคะ ขอบคุณจริงๆที่แบบทุกคนสนุกไปด้วยกันนะคะ แก้มสนุกมากๆนะคะ แต่ที่สำคัญคือ เขาบอกให้แก้มเดินไปตรงนู้นแล้วนะคะ ขออนุญาตนะคะ ระหว่างนี้นะคะ ทักทายนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีมากๆนะคะ ไปไหนคะ คุณพี่นั่งก่อนนะคะตรงนี้ ไม่ต้องห่วงค่ะ ดีใจสุดๆ ที่สำคัญนะคะ ต้องบอกว่า เพลงเปิดตัวเมื่อสักครู่ เป็นครั้งแรกที่ได้ร้องบนคอนเสิร์ตใหญ่แบบนี้ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทางงานมากๆจริงๆ เพลง Flame นะคะ เป็นเพลงที่แก้มตั้งใจทำมากๆ เป็นเพลงที่แก้มมีส่วนร่วมในการแต่งเพลงนี้ขึ้นมา เพราะอยากจะปลุกไฟให้กับตัวเอง และส่งต่อไปให้กับทุกๆคนนะคะ และอยากให้ทุกคนรู้ว่า I am the best ก็คือทุกคน ไม่ว่าจะเจอเรื่องราวอะไรในชีวิต แก้มเชื่อว่ามันมีทั้งดี มีทั้งไม่ดี มันมีทั้งถูกใจเรา ไม่ถูกใจเรา มันมีหลากหลายอารมณ์เกิดขึ้นค่ะ เวลาที่แก้มรู้สึกว่า หรือว่ามันอาจจะไม่ใช่ที่ของแก้มแล้ว แต่แก้แต่แก้มเองกลับมา แล้วก็มารู้สึกกับตัวเองว่า แต่ถ้ายังมีคนที่อยากฟังแก้มร้องเพลงอยู่ แก้มก็จะร้องต่อไป วันนี้เลยอยากจะนำเพลงเพลงหนึ่งค่ะที่ คือถ้าไม่มีโอกาสได้ร้องวันนี้ไม่รู้ว่าจะได้ร้องเมื่อไหร่จริงๆ เป็นเพลงของพี่ๆที่เราชื่นชอบมากๆ เนื้อหาที่ไพเราะมากๆ และแก้มเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะชอบเพลงนี้ แล้วก็ร้องไปกับแก้มได้แน่นอนนะคะ มาฟังกันค่ะว่าเพลงอะไร